ราศีที่ช่วงนี้ความรักก็ปัง การงานก็รุ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะครับ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อมีไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมีน และ ราศีกรกฎครับ ดวงคนจะดี ดวงจะปังช่วยไม่ได้ ทั้งเรื่องของงานและเรื่องของความรัก ต่อจากนี้ก็ขอให้มีความสุขให้คนรอบข้างอิจฉากันไปนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ